พระธรรมโยชูวา บทที่สิบสาม เมื่อโยชูวาแก่ลง ผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า เจ้าแก่มากแล้ว และยังมีดินแดนอีกมากที่จะต้องพิชิต ดินแดนซึ่งยังจะต้องเข้ายึดครองได้แก่ ดินแดนทั้งหมดของชาวฟิลิสเตียและเกชู ดินแดนซึ่งนับเป็นของชาวคานาอัน จากแม่น้ำชิโหทางตะวันออกของอียิปต์ ถึงพรมแดนของเอโครนทางเหนือ นครทั้งห้าของฟิลิสเตียได้แก่ กาซา อัชโดด อัชเคโลน กัต และเอโครน นี่คือดินแดนของชาวอัฟวิม จากทางใต้ ดินแดนทั้งหมดของชาวคานาอัน จากอาราของชาวไซดอนจนถึงอาเฟก ตรงพรมแดนของชาวอาโมไร ดินแดนของชาวเกบาน เลบานอนทั้งหมดไปทางตะวันออก จากบาอันกาดเชิงภูเขาเฮอร์โมนถึงเลโบฮามัต สำหรับคนที่อาศัยในเขตภูเขาจากเลบานอนถึงมิสเรโฟตมาอิมคือชาวไซดอนทั้งปวง เราเองจะขับไล่พวกเขาออกไปต่อหน้าอิสราเอล จงแบ่งดินแดนเหล่านี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของอิสราเอลตามที่เราได้บัญชาเจ้าไว้ และแบ่งดินแดนเหล่านี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเก้าเผ่ากับเผ่ามนัสเสอีกครึ่งเผ่า สำหรับเผ่ารูเบน กาด และเผ่ามนัสเสอีกครึ่งเผ่า ได้รับกรรมสิทธิ์ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ยกให้ก่อนแล้ว กรรมสิทธิ์นั้นเริ่มจากดินแดนอาโรเออร์ริมโกรกธารอาโนน จากเมืองซึ่งอยู่ตอนกลางของโกรกธารนี้ รวมถึงที่ราบสูงเมเดบาทั้งหมดจนถึงดีโบน และเมืองทั้งหมดของสิโหนกษัตริย์ชาวอาโมไรซึ่งครองเฮชโบนไปจนจดพรมแดนของชาวอัมโมน และครอบคลุมกิเลอาดอาณาเขตของชาวเกชูและชาวมาอาคา บริเวณภูเขาเฮอร์โมนทั้งหมด บาชานทั้งหมดจนจดสาเลคา กล่าวคืออาณาเขตทั้งสิ้นของกษัตริย์โอกแห่งบาชานซึ่งครองอัชทาโรธและเอเดรอี เขาผู้นี้เป็นหนึ่งในเรฟาอิมกลุ่มสุดท้าย โมเสสพิชิตพวกเขาและเข้ายึดครองดินแดน แต่ชนอิสราเอลไม่ได้ขับไล่ชาวเกชูและชาวมาอาคาออกไป พวกเขาที่ยังคงอาศัยอยู่ในหมู่ชนอิสราเอลจนถึงทุกวันนี้ สำหรับเผ่าเลวี โมเสสไม่ได้มอบดินแดนใดๆให้เพราะพวกเขาได้รับเครื่องบูชาด้วยไฟที่ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลเป็นกรรมสิทธิ์ตามที่ทรงสัญญาแก่เขา ดินแดนซึ่งโมเสสยกให้เผ่ารูเบนตามแต่ละตระกูลได้แก่ ดินแดนจากอาโรเออร์ริมโกรกธารอาโนน จากเมืองซึ่งอยู่ตอนกลางของโกรกธารไปจนถึงที่ราบทั้งหมดเลยเมเดบา จดเฮชโบน และเมืองทั้งหมดบนที่ราบนั้น รวมทั้งดีโบนบาโมตบาอัน เบตบาอันเมโอน ยาฮาต เคเดโมต เมฟาอาด คีริยาธาอิม สิบมาเซเรชชาหาบนภูเขาในหุบเขานั้น เบตเปโอ ลาดเขาปิสกาและเบตเยชิโมต คือเมืองทั้งหมดบนที่ราบสูงและอาณาจักรทั้งหมดของกษัตริย์ซีโหนแห่งอาโมไร ผู้ครอบครองอยู่ในเฮชโบน ซึ่งถูกโมเสสพิชิตพร้อมกษัตริย์อื่นๆของมีเดียนคือเอวี เรเคม สู เฮอและเรบา ผู้เป็นพันธมิตรของซีโหน ซึ่งอาศัยอยู่ในถิ่นนั้น ประชากรอิสราเอลยังได้ประหารผู้ทำนายบาลาอัมบุตรเบโอด้วย ชายฝั่งแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนของรูเบน เมืองกับหมู่บ้านเหล่านี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเผ่ารูเบนแบ่งตามตระกูล ดินแดนซึ่งโมเสสยกให้เผ่ากาดตามแต่ละตระกูลได้แก่ เขตแดนยาเซอร์ เมืองทั้งหมดของกิเลอาดและครึ่งหนึ่งของดินแดนของชาวอัมโมนไกลถึงอาโรเออร์ใกล้รับบา และจากเฮชโบนถึงรามัตมิสปาและเบโทนิม และจากมาหะนาอิมถึงเขตแดนเดบี และในหุบเขาได้แก่ เบตฮารัมเบตนิมราสุคต และสาโฟน ดินแดนส่วนที่เหลือของกษัตริย์ซีโหนแห่งเฮชโบน ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ขึ้นไปจดทะเลคินเนเรฟ เมืองกับหมู่บ้านเหล่านี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเผ่ากาดแบ่งตามตระกูล ดินแดนซึ่งโมเสสยกให้เผ่ามนัสเสครึ่งเผ่า คือครึ่งหนึ่งของครอบครัวที่เป็นลูกหลานของมนัสเสตามแต่ละตระกูลได้แก่ ดินแดนจากมาหะนาอิม ครอบคลุมบาชานทั้งหมดซึ่งเป็นอาณาจักรทั้งสิ้นของกษัตริย์โอกแห่งบาชาน และเมืองทั้งหกสิบแห่งในแว่นแคว้นยาอีในบาชาน ครึ่งหนึ่งของกิเลอาด อัชทาโรธและเอเดรอี ซึ่งเป็นเมืองเอกของกษัตริย์โอกในบาชานให้แก่ลูกหลานครึ่งหนึ่งของวงวานมาคีซึ่งเป็นบุตรของมนัสเสแบ่งตามตระกูล ทั้งหมดนี้คือกรรมสิทธิ์ซึ่งโมเสสแบ่งสรรให้ขณะอยู่ในที่ราบโมอับบนฝั่งแม่น้ำจอร์แดนด้านตะวันออกของเมืองเยริโค แต่โมเสส ไม่ได้มอบกรรมสิทธิ์ใดๆแก่เผ่าเลวีเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเขาตามที่ทรงสัญญาไว้ พระธรรมโยชูวาบทที่สิบสี่ ทั้งหมดนี้คือดินแดนในคานาอันที่ชนอิสราเอลได้รับกรรมสิทธิ์ ซึ่งปุโรหิตเอเลอาซาโยชูวาบุตรนูนและหัวหน้าตระกูลของเผ่าต่างๆของอิสราเอลเป็นผู้แบ่งสรรให้ พวกเขาทอดสลากแบ่งสรรกรรมสิทธิ์ในหมู่เก้าเผ่าครึ่งตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาไว้ผ่านทางโมเสส โมเสสได้มอบดินแดนทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนให้แก่สองเผ่าครึ่งเป็นกรรมสิทธิ์แล้ว แต่เผ่าเลวีไม่ได้รับกรรมสิทธิ์ใดๆท่ามกลางเผ่าที่เหลือ เพราะลูกหลานของโยเซฟได้กลายเป็นสองเผ่า คือเผ่ามนัสเสและเผ่าเอฟราอิม ชนเลวีไม่ได้รับดินแดนใดๆเว้นแต่เมืองสำหรับอาศัยและทุ่งหญ้าสำหรับฝูงสัตว์ของพวกเขา ดังนั้นชนอิสราเอลจึงแบ่งดินแดนกันตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาโมเสสไว้ ครั้งนั้นคนเผ่ายูดาห์เข้าพบโยชูวาที่กิลกาล และคาเล็บบุตรเยฟุนเนคนเคนัสกล่าวว่า ท่านทราบแล้วที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสคนของพระเจ้าที่คาเดชบาเนียเกี่ยวกับท่านและข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอายุสี่สิบปีเมื่อโมเสสผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ส่งข้าพเจ้าจากคาเดชบาเนียไปสำรวจดินแดน และข้าพเจ้ากลับมารายงานตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า พี่น้องที่ไปกับเราทำให้ประชากรเสียขวัญ แต่ส่วนข้าพเจ้าติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ โมเสสจึงปฏิญาณกับข้าพเจ้าในวันนั้นว่า ดินแดนส่วนที่เจ้าเหยียบย่างเข้าไปนั้นจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้ากับลูกหลานของเจ้าตลอดไป เพราะเจ้าได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของเราอย่างสุดใจ บัดนี้เป็นไปตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้ พระองค์ทรงโปรดให้ข้าพเจ้าอยู่รอดมาสี่สิบห้าปี นับแต่พระองค์ตรัสกับโมเสสเมื่อครั้งที่อิสราเอลรอนแรมอยู่ในถิ่นกันดาร เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อายุแปดสิบห้าปีแล้ว ข้าพเจ้ายังคงแข็งแรงเหมือนเมื่อครั้งโมเสสใช้ให้เราเดินทางไป ข้าพเจ้ายังแข็งขันในการสู้รบเท่าๆกับในตอนนั้น ฉะนั้นขอให้ท่านยกดินแดนเทือกเขาซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้กับข้าพเจ้าในวันนั้น ท่านเองก็ได้ยินแล้วว่า มนุษย์ยักษ์อานาคอาศัยอยู่ที่นั่น เมืองของเขาใหญ่โตมีปราการแน่นหนา แต่หากองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วย ข้าพเจ้าจะขับไล่พวกเขาออกไปตามที่พระองค์ตรัส แล้วโยชูวาจึงอวยพรคาเล็บบุตรเยฟุนเน และมอบเฮโบรนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ดังนั้นเฮโบรนจึงเป็นของคาเล็บบุตรเยฟุนเนคนเคนัสตั้งแต่นั้นมา เพราะคาเล็บ ได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลอย่างสุดใจ เฮโบรนเคยมีชื่อว่าคิริยาตอาราบาตามชื่อของอาราบาผู้เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกอานาค แล้วแผ่นดินนั้นก็สงบว่างเว้นจากสงคราม พระธรรมโยชูวา บทที่สิบห้า ดินแดนที่เป็นส่วนของเผ่ายูดาห์ตามแต่ละตระกูล ด้านใต้จดพรมแดนเมืองเอโดมถึงถิ่นกันดารสินทางใต้สุด พรมแดนด้านใต้ของภูเขาเริ่มจากอ่าวที่ปลายทะเลเกลือ ด้านใต้ ผ่านทางใต้ของช่องแคบแมงป่องไปยังถิ่นกันดารสิน ไปที่ทางใต้ของคาเดชบาเนีย แล้วผ่านเฮสโรนไปยังอัดดา อ้อมมาที่คาราคา ผ่านมายังอัสโมนไปจดลำน้ำแห่งอียิปต์และมาสิ้นสุดที่ทะเล นี่คือพรมแดนด้านใต้ของภูเขา พรมแดนด้านตะวันออกคือทะเลเกลือไปไกลถึงปากแม่น้ำจอร์แดน พรมแดนด้านเหนือเริ่มจากอ่าวของทะเลที่ปากแม่น้ำจอร์แดน ขึ้นไปถึงเบตโฮกลา ไปทางเหนือของเบตอาราบา ถึงศิลาแห่งโบฮันบุตรของรูเบน จากที่นั่นผ่านหุบเขาอาโคถึงเดบี แล้วขึ้นเหนือไปยังกิลกาล ตรงข้ามไหล่เขาอาดุมิมทางด้านใต้ของหุบเขา ต่อไปถึงแหล่งน้ำเอ็นเชเมช และไปสู่เอ็นโรเกล ผ่านหุบเขาเบนฮินโนมตามไหล่เขาทิศใต้ของเมืองเยบุสคือเยรูซาเล็ม แล้วขึ้นไปยังยอดเขาทางทิศตะวันตกของหุบเขาฮินโนม ไปถึงทางด้านเหนือของหุบเขาแห่งเรฟาอิม จากยอดเขานี้เส้นแบ่งอาณาเขตมุ่งไปยังน้ำพุเนฟโทอา เมืองต่างๆบริเวณภูเขาเอโฟรนเรื่อยมาจนถึงบาลาอา คือคิริยาตเยอาริม จากนั้นพรมแดนโค้งไปทางทิศตะวันตก จากบาลาอาไปถึงภูเขาเสอี เรื่อยมาตามลาดเขาด้านเหนือของภูเขาเยอาริม คือเคซาโลน ลงมาถึงเบตเชเมช และไปยังทิมนา ไปสู่ลาดเขาทางเหนือของเอโครน เลี้ยวไปยังชิเคโรน เรื่อยมาสู่ภูเขาบาลาอา ผ่านยับเนเอลและสิ้นสุดที่ทะเล เขตแดนด้านตะวันตกคือชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นี่คือพรมแดนโดยรอบของชนยูดาห์แบ่งตามตระกูลของพวกเขา ตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โยชูวามอบดินแดนส่วนหนึ่งในยูดาห์ให้แก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน คือคิริยาตอาราบาหรือเฮโบรน อาราบาเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ยักษ์อานาค คาเล็บ ขับไล่พงพันธุ์ทั้งสามของมนุษย์ยักษ์อานาคจากเฮโบรน คือเชชัย อาฮิมาน และทันไม แล้วเดินทัพต่อไปสู้รบกับชาวเดบี ซึ่งแต่ก่อนชื่อว่าคิริยาตเสเฟอร์ คาเล็บประกาศว่า ข้าพเจ้าจะยกบุตรสาวชื่ออักษาให้เป็นภรรยาผู้ที่สามารถยึดเมืองคิริยาตเสเฟอร์ได้สำเร็จ โอทนีเอล บุตรเคนัส น้องชายของคาเล็บพิชิตเมืองนั้นสำเร็จ คาเล็บ จะยกนางอักษาให้เป็นภรรยา อยู่มาวันหนึ่ง นางชวนโอทนีเอลไปขอที่ดินจากบิดา เมื่อนางลงจากหลังลาคาเล็บถามว่า จะให้พ่อช่วยอะไรบ้าง นางตอบว่า โปรดกรุณาลูกเป็นพิเศษ พ่อยกที่ดินในเนเกบให้แล้ว โปรดยกน้ำพุให้ลูกด้วย ดังนั้นคาเล็บ จึงยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้นาง ต่อไปนี้คือกรรมสิทธิ์ของเผ่ายูดาห์แบ่งตามตระกูล เมืองต่างๆใต้สุดของเผ่ายูดาห์ในเนเกบไปถึงชายแดนของเอโดมได้แก่ ขับเซเอล เอเดอร์ ยากู คีนา ดีโมนา อาดาดา เคเดช ฮาโซ อิตนาน ซิป เทเลม เบอาโลด ฮาโซ ฮาดัตทา เคริโอตเฮสโรน คือฮาโซ อามัม เชมา โมลาดา ฮาซากัดดา เฮชโมน เบตเปเลต ฮาซาชูอาน เบเออเชบา บิซิโอทิยา บาอาลา อียิม เอเซม เอลโทลัต เคสีน โฮมา สิกลาก มัตมันนา ซันซันนา เลบาโอด ชิลฮิม อายิน และริมโมน รวม ยี่สิบเก้า เมืองกับหมู่บ้านต่างๆ แถบเชิงเขาทางตะวันตกได้แก่ เอสทาโอ โสรา อัชนา สาโนอา เอนกันนิม ทัปปูวา เอนัม ยามุต อาดุลลัม โสโค อาเซคา ชาอาราอิม อาดีทาอิม และเกเดรา หรือเกเดโรทาอิม รวม สิบสี่ เมืองกับหมู่บ้านต่างๆ เสนัน ฮาดาชา มิกดันกาด ดีเลอัน มิสปา โยกเทเอล ลาคิช โบสคาร์ เอกโลน คับโบน ลามัส คิดลิช เกเดโรต เบดดาโกน นาอามา และมักเคดา รวม สิบหก เมืองกับหมู่บ้านต่างๆ ลิบนา เอเธอร์ อาชัน อิฟทา อัชนา เนซีบ เคอีลา อักซิบ และมาเรชา รวมเก้าเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ เอโครนกับหมู่บ้านและถิ่นฐานโดยรอบ ตะวันตกของเอโครนทั้งหมดในละแวกอัชโดดกับหมู่บ้าน อัชโดดกับหมู่บ้านและถิ่นฐานโดยรอบ กาซากับหมู่บ้านและถิ่นฐานโดยรอบ ไปถึงลำน้ำแห่งอียิปต์และชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ในดินแดนเทือกเขาได้แก่ ชามี ยาที โสโค ดานนา คิริยาตสันนา คือเดบี อานาบ เอชเทโม อานิม โกเชน โฮโลน และกิโล รวมสิบเอ็ดเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ อาหรับ ดูมา เอชาน ยานิม เบตทับปูวา อาเฟคา อุมทา คิริยาตอาราบา คือเฮโบรน และซีโย รวมเก้าเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ มาโอน คาเมล ซิฟ ยุทธา ยิสเรเอล โยกเคอัม สาโนอา คาอิน กิเบอา และทิมนา รวมสิบเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ ฮันฮู เบตซู เกโด มาอาราต เบตอาโนด และเอลเทโคน รวมหกเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ คิริยาตบาอัน คือคิริยาตเยอาริม กับรับบา รวมสองเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ ในถิ่นกันดารได้แก่ เบตอาราบา มิดดีน เสคคา นิบชาน เมืองเกลือ และเอนเกดี รวมหกเมืองกับหมู่บ้านต่างๆ ชนยูดาห์ไม่สามารถขับไล่ชาวเยบุสออกไปจากเมืองเยรูซาเล็มได้ ชาวเยบุสจึงยังคงอาศัยอยู่ที่นั่นร่วมกับชนยูดาห์จนถึงทุกวันนี้
เมื่อถึงกำหนดคลอด เอลิซาเบธก็ให้กำเนิดบุตรชาย ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านได้ยินว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงความเมตตายิ่งใหญ่แก่นาง พวกเขาก็มาร่วมยินดี ในวันที่แปด พวกเขามาร่วมพิธีเข้าสุนัตของทารกนั้น และพวกเขากำลังจะตั้งชื่อให้ทารกนั้นว่าเสคาริยาตามบิดา แต่มารดาของเขาท้วงติงว่า ไม่ได้ จะต้องเรียกเด็กคนนี้ว่ายอน พวกเขาบอกนางว่า ในหมู่ญาติของท่านไม่มีใครใช้ชื่อนั้น แล้วพวกเขาทำท่าทางถามบิดาของทารกว่าต้องการตั้งชื่อลูกว่าอะไร เขาจึงขอแผ่นกระดานมาเขียนลงไปว่า ชื่อของเขาคือยอน สร้างความประหลาดใจแก่คนทั้งหลาย ทันใดนั้น ปากของเขาก็เปิด ลิ้นของเขาก็หายติดขัด แล้วเขาก็เริ่มกล่าวสรรเสริญพระเจ้า เพื่อนบ้านของเขาล้วนเต็มไปด้วยความเกรงกลัว และผู้คนพากันโจษจันเรื่องนี้ทั่วแดนเทือกเขาแห่งยูเดีย ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ก็ประหลาดใจและถามกันว่า ต่อไปทารกนี้จะเป็นอย่างไรหนอ เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขา ฝ่ายเสคาริยาผู้เป็นบิดาก็เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และกล่าวพยากรณ์ว่า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะพระองค์เสด็จมาไถ่ประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงชูเขาสัตว์แห่งความรอดสำหรับเรา ในพงศ์พันธุ์ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ผ่านเหล่าผู้เผยพระวจนะผู้บริสุทธิ์ในโบราณกาล เป็นความรอดจากเหล่าศัตรู และจากเงื้อมมือของคนทั้งปวงผู้ชิงชังเรา เพื่อทรงสำแดงพระเมตตาแก่บรรพบุรุษของเรา และเป็นการรำลึกถึงพันธสัญญาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ คือคำปฏิญาณที่ทรงให้ไว้แก่อับราฮัม บรรพบุรุษของเรา เพื่อช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมมือของเหล่าศัตรู และให้เราสามารถรับใช้พระองค์โดยปราศจากความกลัว ในความบริสุทธิ์และความชอบธรรมต่อหน้าพระองค์ตลอดวันคืนของเรา ส่วนเจ้า ลูกของพ่อ เจ้าจะได้ชื่อว่าผู้เผยพระวจนะขององค์ผู้สูงสุด พระเจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเตรียมทางสำหรับพระองค์ เพื่อให้ประชากรของพระองค์รู้ถึงความรอดผ่านการทรงอภัยบาปของพวกเขา เพราะโดยพระเมตตาอันอ่อนโยนของพระเจ้าของเรา รุ่งอรุณจากฟ้าสวรรค์จึงมาเยือนเรา ส่องสว่างแก่บรรดาผู้อยู่ในความมืดและในเงาของความตายเพื่อนำย่างเท้าของเราสู่ทางแห่งสันติสุข ฝ่ายทารกนั้นก็เติบโตขึ้นมีความเข้มแข็งด้านจิตวิญญาณ และเขาอาศัยอยู่ในถิ่นกันดารจวบจนมาปรากฏตัวแก่สาธารณชนอิสราเอล